สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ช่องบ่าวเอ Channel ทุกคนทุกท่านนะครับ ผมมื้อนี้เปลี่ยนชื่อช่องเด้อครับพี่น้องครับพี่น้องบ่ได้ติดตามผิดช่องเด้อหาลางคนตื่นเช้ามาดีว่าเอาคือเปลี่ยนเป็นชื่อช่องใหม่แล้วนะครับผมบ่าวเอเปลี่ยนชื่อช่องนะครับผมเป็นบ่าวเอ Channel นะครับให้มันจำง่ายๆนะครับพี่น้องครับเอาสำหรับมื้อนี้นะครับผมมาเยี่ยมชมบรรยากาศการซื้อขายงัวนะครับอยู่ตลาดนัดโคกระบือภูดินครับพี่น้อง ตลาดนัดโคกระบือภูดินนะครับผมที่ตั้งของเพิ่นนะครับอยู่เยื้องๆบ้านสว่างนะครับอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เป็นตลาดใหญ่อันดับต้นๆของจังหวัดกาฬสินธุ์คือกันล่ะครับพี่น้องครับเอาสำหรับผู้ใดนะครับ ผมอยากเข้ามาจับจ่ายซื้อขายนะครับ ตลาดมีทุกเสาร์วันศุกร์กับวันอังคารนะครับ ผมเสาร์วันศุกร์นี่งัวสิหลายนะครับเพราะว่ามันเป็นมื้อเปิดประจำเนาะครับพี่น้องแต่ถ้าเสาร์วันอังคารนี่มันจะเป็นคล้ายๆว่าเพิ่นเปิดเสริมขึ้นมานะครับได้บ่ทันถึงสิบนัดนะครับเอาสำหรับพี่น้องท่านใดนะครับ ผมอยากเยี่ยมชมงัวแบบใดนะครับคอมเมนต์กันเข้ามานะครับบ่าวเอสิดำเนินรายการให้พี่น้องนะครับ ผมเว้าบ่ถูกเว้าบ่คล่องประการใดนะครับ ผมกราบขออภัยพี่น้องไว้ก่อนนะครับ ผมเอาเดี๋ยวไปพาไปชมเลยนะครับ พี่น้องบรรยากาศการซื้อขายงัวนะครับเอาเดี๋ยวเบิ่งตัวแรกแหงมันติดตัวแรกแหงมันก็ไปเล่าทางนี้ก่อนนะครับเอาสวัสดีครับไอ้
สวัสดีครับ
ขายแล้วบ่ครับ
ยังครับยังยัง
ยังกี่ตัวครับ
สี่ครับ
สี่ตัวเนาะสี่ตัวแม่ลูกไว้คมนี่
แม่ลูกเป็นแม่ลูกพูดลูกมันอยู่
แม่ลูก ลูกหลายปานใดครับ
แม่ลูกอยากได้ห้าเจ็ดครับ
แม่ลูกราคาเบาๆเลยเนาะห้าหมื่นเจ็ดพันนะครับพี่น้องลูกสาวเป็นลูกสาวพอได้
ลูกสาวซีไฟครับ
ซี วาย ศูนย์เก้าหกนี่บ่
ครับ
ลูกสาว ซี วาย ศูนย์เก้าหก
บ่มีใบมา
ใบหลอดบ่มีเนาะใบหลอดบ่มีนะครับพี่น้องโอ้เป็นงัวยืนเยอะดีนะครับพี่น้องห้าหมื่นเจ็ดพันหน่อยเนาะห้าหมื่นเจ็ดพันนะครับราคาเปิดราคาห้องครับพี่น้องครับยังต่อรองได้อีกนะครับสำหรับผู้ใดสนใจนะครับอยากได้งัวแม่สาวน้อยไว้เลี้ยงนะครับก็ไหวเรางามดีครับพี่น้องโอ้เป็นแม่สาวน้อยแม่ลูกนะครับบอยก็บอกผิดนะครับพี่น้องขออภัยหลายแม่สูงประมาณเท่าไหร่ได้วัดบ่เอาร้อยสามสิบห้าบวกเนาะ
แม่นครับ
ประมาณร้อยสามสิบห้าครับพี่น้องก็เมียเพิ่นได้สดอยู่เนาะ
สดอยู่ครับก็ก็ลูกแรกครับ
เบิ่งสีหน้าสีตาเนาะเบิ่งสีหน้าสีตาเบิ่งลำคิงเบิ่งสีผิวนะครับพี่น้องห้าหมื่นเจ็ดพัน
ครับต่อรองได้
ราคายังต่อรองได้อีกไว้
ได้อีกครับได้อีก
งัวมาทางไหนครับของเฮา
โพชัยครับ
โพชัยร้อยเอ็ดนะครับสำหรับพี่น้องท่านใดอยู่ใกล้อยู่ไกลนะครับแถวโพชัยนะครับพี่น้องโพชัยร้อยเอ็ดนะครับโพชัยสิติดกันน้ำแดนอำเภอดอนจานนะครับอำเภอดอนจานนะครับพี่น้อง
แม่นครับ
เอา ห้าหมื่นเจ็ดพันนะครับสำหรับผู้ใดสนใจอยากได้นะครับไอ้เราไปเลี้ยงนะครับผมหรือว่าจะเอาไปขายกำไรตัวกะเนี่ยเห็นกำไรใบก็สวยงามนะครับพี่น้องเป็นงัวแม่ลูกตัวแรกนะครับได้ลูกตัวแม่นะครับส่วนสูงสิอยู่ประมาณร้อยสามสิบเจ็ดแล้วครับพี่น้องครับแต่ว่าตีต่ำๆมาให้เนาะให้พี่น้องมาวัดเอานะครับผู้มาเยี่ยมชมหน้าคอกหน้ารักนะครับหรือว่าผู้ใดเบิ่งในคลิปบ่าวเอแล้วนะครับโอ้อยากได้งัวคมนี่ว่าซั่นโทรหาไอ้เราครับพี่น้อง เอาโทรหาไอ้เราเบิ่งนะครับ ตำนี้มีบ่ครับไอ้
ตอนนี้บ่มีครับมีแต่
ตำนี้บ่มีเนาะประกันให้ซุอย่าง
ครับ
ประกันให้ลูกได้เดือนละครับ
โลกก็สิประมาณเจ็ดเดือนนี่นะครับ
ลูกประมาณ เจ็ดเดือนเนาะ
ครับประมาณนี้
แม่แม่ขึ้นไป
แม่เขาว่าขึ้นรอบนึงแล้วเขาบ่เซิง
แม่ขึ้นรอบนึงแล้วแต่ว่าบ่ทันบ่ทันผสมหน่อยเนาะ
ครับ
โอ้เบิ่งลูกจังว่าเหี่ยวโตนะครับพี่น้อง งามครับนะครับผมเป็นงัวเมียลูกนะครับ
โอ้ย
มันอ่าน
อืมสิว่าจั่งใดล่ะอีพ่อ
มันอ่านได้นะครับพี่น้องเอาลูก สองหมื่นกว่าเมียสองหมื่นกว่านะครับซื้องัวจังซี่แหละครับพี่น้องมันจังบ่เจ็บหลายนะครับเป็นหยังมาเฮาก็ มันบ่เจ็บหลายนะครับ เมียลูกนะครับโทรมาต่อรองเอาครับพี่น้องครับห้าหมื่นเจ็ดพันบาทนะครับผมสำหรับผู้ใดอยากได้นะครับผม ตัวใดต่อครับไว้
อะไรครับนี่ครับ
โอ้แม่สาวน้อยนี่บ่
แม่นาง ครับแม่สาวน้อย
เจ้าบาทครับไว้แม่สาวน้อย
อยากได้สาวเจ็ดห้าร้อย
สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยนะครับโอ้เจ้านี่มีแต่ราคาพอฟังครับพี่น้องเป็นงัว
ต่อรองได้ต่อรองได้หลาย
ไทยบ้านเฮาจับต้องได้หน่อยเนาะ เป็นงัวไทยบ้านเฮาจับต้องได้เลยครับพี่น้องสองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยว่าซั่น เป็นงัวเหลืองนะครับพี่น้องเหลืองบ่บดนะครับ เป็นงัวเหลืองบ่บดแต่ว่าลำตัวลำชิ่งดีครับพี่น้อง เอาไปกินหญ้านะครับผมเลี้ยงมันอ้วนนะครับ โอ้เนื้อหนังดีเลยครับพี่น้องสองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสำหรับงัวเมียสาว เอา งามดีตัวนี้ก็แม่นไว้เจ้าบาทครับ ตัวนี้สามหมื่นสองพันเป็นแม่แยกลูกไว้ โอ้เป็นแม่สาวเนาะ แม่สาวเดียวสนายแล้ววะนะครับพี่น้องสามหมื่นสองพันห้าร้อยบาทนะครับตัวนี้สูงประมาณร้อยสี่สิบบวก โอ้ร้อยสี่สิบกว่าเดี๋ยวครับพี่น้อง อ๋อคอยสิตีต่ำๆมาให้นะครับพี่น้องให้เพียพี่น้องไม่เห็นตัวจริงนะครับมันใหญ่กว่าในภาพในจอนะครับมันจังสิ บ่เป็นการตัวการต้มกันนะครับ บ่ท่านเคยมีลูกด้วยเนาะ บ่ท่านเคยมีลูกนะครับ
แต่ว่าก็ขึ้นแล้ว เป็นสัตว์แล้ว
ขายราคาเนื้อนี่เนาะสามหมื่นสอง
แม่น
ขายราคาเนื้อนี่พี่น้อง มันเอาไปเลี้ยงเสี่ยงบ่ติดนี่ไปขายเนื้อขึ้นก็ว่าขาดทุนนี่ผมว่า
แต่เดี๋ยวนี้ก็บ่ครับแต่เดี๋ยวนี้ก็อ่านเนื้อแล้วครับ
เอา ตัวนี้ก็อ่านเนื้อเนาะอ่านเนื้อไปเลยเนาะอ่านง่ายๆนะครับ
ง่ายๆเลยครับ อ่านง่ายๆไปเลย
ให้พี่ให้น้องเฮาไปเลี้ยงนะครับโอ้แต่ว่าบ่ใบมักคมนี่ครับพี่น้อง แม่ลูกนะครับ ผู้ตาแหลมนะครับเอาแม่เพิ่นไปใส่หญ้าเต็มๆนะครับอัดเฟียงใส่ให้กินนะครับผม แม่เพิ่นก็บ่ได้โครงสร้างน้อยนี่ครับพี่น้องครับน้ำลึงน้ำล่าง หนังข้อ โอ้ถึงน้ำเลี้ยงดีๆคือสิบูครับนะครับพี่น้องเอาห้าหมื่นเจ็ดพันตัวนี้สามหมื่นสองพันห้าร้อยนะครับฝากเบอร์ติดต่อพี่น้องเขาได้บ่นี่
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งแปด
หนึ่งหนึ่งแปด
เจ็ดสี่หนึ่งสี่
เจ็ดสี่หนึ่งสี่ไอ้ยังครับ ไอ้โบเนาะ พี่น้องทางโพชัยร้อยเอ็ดเนาะครับไอ้ขอบคุณในไลน์ครับไอ้มันๆเด้อครับผม เอาขอบคุณครับขอบคุณครับ โอ้พี่น้องงามครับนะครับผมราคาก็ถือว่าพอฟังนะครับพี่น้องช่วงนี้ตลาด ผู้ใดมีเงินนะครับมาเอาไปเลี้ยงครับพี่น้องผู้ใดมีเงินมาเอาไปเลี้ยง เอาขยับมาเบิ่งแม่ลูกงามๆนะครับพี่น้องตลาดผู้ดินนะครับ ที่เด็ดของดีนะครับผม ป้าพี่น้องตายืนไหม
ตายืนโก้โพด
ปานดารานะครับพี่น้องหลายวันไหนพ่อแม่ลูก
สิบสองห้องไว้สิบสอง
หนึ่งแสนสองหมื่นบาทนะครับสำหรับพี่น้องท่านใดอยากได้งัวแม่ลูกงามๆไปเลี้ยงนะครับ เลี้ยงจังซี่แหละครับพี่น้องมันยังบ่เมื่อยตักหัวอาหาร อ๋อถ้าไปเลี้ยงกับป้อกับแป๊กสามหมื่นกว่า โอ้ยมันเมื่อยนะครับพี่น้อง
บ่เป็นเงินเดียวดิ
บ่เป็นเงินนะครับแต่ลูกเพิ่นจักหน่อยก็ขายได้เงินแสนนะครับพี่น้องครับ
เรื่องมัน
เอา หนึ่งแสนสองหมื่นบ่พ่อ
ครับแสนสองหมื่น
แสนสองหมื่นแม่ท้องไปครับ
งัวบ่ได้ตรวจนี่ล่ะ
แม่บ่ทันตรวจแต่มีใบผสมบ่พ่อ
บ่มีหยังเลยเด้ซื้อมาหลุนๆเลยแม่
ใบผสมลูกใบเกิดลูกก็บ่มี
บ่มีหยังจักแนวเอาไว้ขายโซดาเลย
โอ้ยพี่น้องครับ เออ
ยังไม่
ขายว่าง่ายขายบ่ตัวเลยเนาะขายตามสภาพเลยเนาะพ่อ
เออขายขายตามสภาพไปเลยเพราะว่าพ่อบ่ได้หยังเขามา
เอาตามสภาพแม่สูงประมาณร้อยห้าสิบบวกลบนะครับพี่น้องแม่เป็นสายหูกระทบ ลูกออกมาก็เป็นสายหูกระทบนะครับเบิ่งหนังข้างตัวแตกๆนะครับผม
นกปีกพ่อว่า
อ๋อ เอา สำหรับพี่น้องท่านใดสนใจอยากได้ก็พอเราไปเลี้ยงนะครับหนึ่งแสนสองหมื่นบาทนะครับ เอา งามๆนะครับเป็นแม่ลูกการยิกการยืนก็ดีแล้วครับพี่น้องงัวใหญ่ยังสินะครับสภาพเล็บบ่มีปัญหานะครับผม โอ้งามดีครับพี่น้องครับ เอา ปาดปล่อยหางหลาดดินหลากดินมับนะครับผม ประเภทสวยประเภทงามนะครับพี่น้อง เราผู้ใดอยากได้ก็พอเราไปเลี้ยงนะครับผม งัวมาทางไหนพ่อของเฮา
ผมพุ่นละมาทั้ง กสินคำใหญ่พุ่นละ
โอ้ทางบ้านคำใหญ่ห้วยเม็กเฮาเนาะ
บ้านคำใหญ่ เพื่อหัวเม็กหัวเม็ก
ผู้ใดอยู่ไกลอยู่ไกลฟังพุ่นทางกระนวนขอนแก่นนะครับพี่น้องพี่น้องทางสารคามนะครับน้ำเศร้าถ่วมไปครับพี่น้องครับมาเอาไปเลี้ยงนะครับผม
เออกันนวลกันกัน
เอา ฝากเบอร์ติดต่อพี่น้องเขาจักหน่อยได้พ่อ
ศูนย์เก้า สาม
ศูนย์เก้าสาม
แปดเก้าสาม
แปดเก้าสาม
โอ้ยศูนย์เก้าหก
เฮ้ย ไม่
ศูนย์เก้าหก
เดี๋ยวได้พี่น้องศูนย์เก้าหก
แปดเก้าสาม
แปดเก้าสาม
สองสองหนึ่งเก้า
สองสองหนึ่งเก้านะครับผมพ่อยังครับ
พ่อสงวนพ่อสงวน
พ่อสงวนง่วงงามเนาะพ่อเนาะ
ครับพ่อสงวน
เอาพ่อสงวนง่วงงามทั้งอำเภอ อำเภอคำใหญ่
เออหัวหัวนี้
อำเภอห้วยเม็กบ้านคำใหญ่หมดแล้วครับพี่น้องครับ เอา ขอบคุณหลายๆครับพ่อมันมันเด้อครับผม ง่วงงามนะครับพี่น้อง หางัวตลอดอยู่เนาะพ่อเนาะ
ครับครับไปประจำทุกวัน
เอา พี่น้องที่เขาไปเยี่ยมชมก็อยู่ขวากอยู่หลักพอเราก็โทรหาพ่อเราก่อนนะครับผมพอเราหางัวซุมื้อ งามดีครับพี่น้องครับงัวคมนี่ หลายปานใดพ่อแม่ลูก
นี่แม่ลูกลูกมันตัวพี่ได้ละ
ครับหลายปานใดพ่อ
จำพอว่าหกห้าละ
หกสิบห้าไล่ลูกมาจักหน่อยเด้อพ่อ เอาได้พ่อเราไล่ลูกมันจักหน่อยนะครับพี่น้อง หกหมื่นห้าพันนะครับผมเมียสูงประมาณร้อยห้าสิบกว่าครับพี่น้องครับ ร้อยห้าสิบกว่าๆนะครับผม ลูกน่าจะบ้านตัวที่สามยางน้ำกลนอยู่นี่นะครับพี่น้องสีเดียวกันน้ำเมียเลยครับพี่น้องครับ เอาบ่ไปไทยนี่นะครับพ่อ
ลูกได้แม่มันยังของแท้
โอ้เขาเอื้อนสีดำยังนี่พ่อ
สีบักการ
สีดำบักตาลเนาะ
บักการสุก
ราคาแยกมีบ่พ่อนี่
ฮะ
ราคาแยกมีบ่เฮา หรือบ่แยก
นี่บ่บ่เรียกดอกมัน
บ่แยกเนาะเอาไปเรื่องครูรถ
เอาไปเบิดรถ
เมียผสมไหมพ่อ
บ่บ่
เมียบ่ทันขึ้นเนาะ
ลูกกินนมหลายโพดว่ะ
ลูกกินนมไหลนะครับหีดนมไหลได้ลูกตัวเมียเลยครับพี่น้องหกหมื่นห้าพันเนาะพ่อ
แม่น
หกหมื่นห้าพันราคาเปิดราคาห้องนะครับยังต่อรองได้อีกนะครับ เอางัวมาทางไหนพ่อเฮา
กันทละน้ำท่วม
กันทลาน้ำท่วมงัวนี้น้ำท่วมมาเนี่ยครับพี่น้องนี่กันทรวิชัยนะครับติด ย่างตลาดเฮาเนาะพ่อเนาะ
เออแม่นติดในตลาด
พี่น้องทางกันทรวิชัยนะครับผู้ใดอยู่ไกลอยู่ไกลนะครับอยากได้ก็พอเราไปเลี้ยงนะครับโทรมาสอบถามต่อรองเบิ่งนะครับเพียราคามันถูกมันต้องกันนะครับผมเอาเดี๋ยวพาเบิ่งรายละเอียดแม่เพิ่นจักหน่อย
นี่ละควบหนึ่งนะ ได้นี่ควบหนึ่ง
แม่เพิ่นมีตำหนิบ่พ่อ
บ่บ่บ่สกถอนบ่มีพอรับประกัน
ทกถอนประกันให้เนาะ เอาค่าโทค่าถอนกับประกันให้กันนะครับพี่น้อง
มีบ่มีก็มีบอกเลย
แต่ว่าแม่เพิ่นเป็นงัวโครงใหญ่เนาะพ่อเนาะ
แม่น
เป็นงัวโครงสร้างใหญ่โครงสร้างดี สำหรับผู้ใดตาเหลี่ยม เอาไปเลี้ยงให้มันอ้วนติดท้องนี่มันบ่แม่นโตจั่งซี้เด้อครับพี่น้องครับ
อึดยาอึดยา
ใหญ่ปานช้างนี่นี่ เอาหกหมื่นห้าพันนะครับพร้อมได้กว่า
นี่นี่นี่ นี่เหลืองนี่
หลายปานใดครับ
ที่นี่หาหาละ
ห้าหมื่นห้าพันลูกตัวผู้เนาะพ่อ
ลูกตัวผู้ลูกแรก
เอา ได้ลูกตัวผู้นะครับพี่น้องห้าหมื่นห้าพันแม่ผสมไหมพ่อ
ฮะ
แม่ผสมไหมครับ
ยังยังยัง
ยังไม่ได้ผสมนะครับ สำหรับพี่น้องท่านใดอยากได้งัวเหลืองราคาก็บ่แพงนะครับ
นี่ได้
จังไงปีใหม่นี่ก็ได้ปล่อยลูกไส้เพิ่นสองหมื่นกว่าเนาะพ่อเนาะ ปีใหม่ก็ได้ปล่อยลูกไส้เพิ่นสองหมื่นกว่าบาทนะครับผม เอาห้าหมื่นห้าพันสำหรับผู้ใดอยากได้นะครับ เอา พ่อฝากเบอร์ติดต่อให้พี่น้องเขาจังหน่อยนะครับผม
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
เก้าห้าห้า
เก้าห้าห้า
ศูนย์แปดหนึ่งสี่
ศูนย์แปดหนึ่งสี่นะครับพ่อยังครับ
เออ พอใช้ล้วนกันทละ
พ่อล้วนกันทรวิชัยนะครับผมเอา
กับกันทละสารคาม
ขอบคุณหลายๆครับพ่อมันมันนะครับผม
น้ำท่วม
น้ำท่วมเนาะพี่น้องทั้ง
แต่ว่าทางทางเรียนได้แล้วรถเรียนได้แล้วไปสารคามได้แล้ว
เริ่มเริ่มสัญจรได้แล้วเนาะพ่อเนาะ
เออแต่ว่าทงหน้ามีซีรีแหละเขาพอไม่ได้เกี่ยวดอกกิน
เอาเริ่มสัญจรได้แล้วนะครับ แล้วก็เป็นตะเลียตัวเนาะผู้เพิ่นน้ำท่วมเนาะพ่อเนาะ ตะเลียตัวอยู่บ่อยว่านะครับพี่น้อง
แต่ว่าถนนหนทางลดลงแล้ว
ก็เป็นกำลังใจซอยกันนะครับหลายๆจังหวัดนะครับผม ว่าสิเป็นสารคามก็ดีนะครับอุบลก็หนักนะครับผม เอาเป็นกำลังใจพี่น้องนะครับผ่านวิกฤตไปนำกันนะครับผม เอาขอบคุณหลายๆครับพ่อ
ครับ
ลอยย่างเข้าไปชมราคาตัวก่อนครับพี่น้องครับ สวยมากพี่น้องเฮา อันนี้นัดนี้นะครับ จากที่เบาเอเบิ่งนะครับตามสายตาเลยนะครับพี่น้อง ตามสายตาเลยคือว่า พี่น้องนะครับผมเขามาจับจ่ายซื้อขายงัวควายหลายขึ้นนะครับผม ก็บางคนอาจจะเกี่ยว เขาดอเขาหยังออกอาจสิมีพื้นที่นะครับผมเงินก็เก็บไว้โดนแล้วว่าซั่นก็ได้สิเอามา ซื้อขายงัวนี่แหละครับพี่น้องไปเลี้ยงนะครับเป็นหน้าไปนะครับเพราะมันบ่ว่างนะครับผมให้หน้าสาธุบ่หลายนะครับ จักบาทพ่อแม่ลูก
ฮะ
แม่ลูกจักบาทพ่อ
เปิดไว้แปดหมื่น
แม่ลูกแปดหมื่นนะครับผม แปดหมื่นบาท แม่ท้องไปคุณพ่อ
ฮะ
แม่ท้องไปครับ
ท่านประกันอยู่
บ่ทันประกันบ่ทันตรวจเนาะ อันนี้แหละพี่น้องประเภทลูกผสมแม่นี่นี่ ไปว่าลูกมันผสมแม่มันน่าสิลั่งน้ำนมครับพี่น้อง หาลางเที่ยอาจสิอาจสิบ่ให้ลูกกินนมจังซี่แหมครับ มันหลายกรณีนะครับคนเลี้ยงก็ หลายกรณีนะครับผมแต่ว่าแม่อ้วนแม่อ้วนบักคักนะครับผมแม่อ้วนท้วนสมบูรณ์ยังกินนมบ่พ่อ
ฮะ
มันกินนมบ่
บ่กินเนี่ยมันจะถีบลูกออกเลยนี่
มันถีบลูกออกนะครับพี่น้องนี่แหละครับ
เออถีบลูกออกแต่ว่าจะไปตรวจท้องอยู่เมื่อนี่บ่ตรวจที่ตลาดหรอก
พ่อเราจะไปตรวจท้องอยู่ว่าซั่น
บ่ได้ผูกง่ายหรอก
เอาแปดหมื่นห้าบ่พ่อ
เออเปิดไปทำนั่นละ
แปดหมื่นห้าพันนะครับราคาเปิดราคาห้องนะครับยังต่อรองได้อีกนะครับ สำหรับพี่น้องท่านใดสนใจนะครับจากใดก็พอเราไปเลี้ยงนะครับโอ้แต่ว่าลูกแต่เสียดายครับพี่น้องเป็นตัวเมียอย่างดีนะครับ หลังน้ำนมหรือเปล่านะครับผม เอา
ปีศาจแดงเนี่ย
ลูกลูกหลอดพร้อมเนาะพ่อเนาะ ลูกบอกปีศาจแดงมาสั่นพี่น้องพี่เสียดหนึ่งสามศูนย์นะครับของที่เจเก่าฟาร์ม นะครับลูกสาวปีศาจแดงนะครับ โอ้แต่เสียดายนะครับพี่น้องครับ เอา ขอฝากเบอร์ติดต่อพี่น้องเขาจังหน่อยนะครับผม
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
หนึ่ง
หนึ่ง
เก้าสามตัว
เก้าเก้าเก้า
เจ็ดสี่หนึ่ง
เจ็ดสี่หนึ่งพ่อยังครับ
พ่อยง
พ่อยงนะครับพี่น้องเอา
เอามาลาใส่
กำมะลาไสนะครับทีมงานพอลี่กำมะลาไสนะครับพี่น้องเพิ่นก็หาจับงามงามอยู่นะครับมาพี่แบ่งปันให้พี่น้องนะครับผม ขอบคุณหลายๆครับพ่อมันมันด้วยครับผม เอา ขยับเข้าไปเบิ่งข้างในนะครับพี่น้อง เอาไปแล้วบ่พ่อ เอาซื้อขายกันแล้วนะครับพี่น้องของง้อยางน้ำก้นไปแล้ว ง้อเขานะครับง้อเขาบดนะครับพ่อได้ขายนะครับพี่น้องครับ โอ้อยากเข้าไปถ่ายง้อเลี้ยพี่น้องมึงอยู่ครับแต่ว่ามัน บ่เห็นนะครับ เอา กลางตลาดนี่ครับพี่น้องครับตลาดผู้ดินนะครับผม
มาเลเซีย
เปิดเปิดหมวกไงเบื้องแน่นี่
เอาเปิด
<laughs> สาวสาวงามเมืองน้ำดำนี่ครับพี่น้องครับ <laughs> นี่แหละครับสาวขายงัวนะครับพี่น้อง เอา สาวงามเมืองน้ำดำนะครับผม มาเบิ่งงัวเมียลูกงามๆอีกตัวหนึ่งนะครับพี่น้องครับ ประเภทหนาๆนะครับผม หนาๆแข้งขาดีๆนะครับผม เจ้าบาทแม่แม่ลูก
ฮะ
แม่รู้ไหมบาทพ่อ
แม่ลูกว่าสิบสาม
หนึ่งแสนสามหมื่นบาทนะครับลูกสาวพ่อใดครับ
เค เอฟ สามหนึ่งครับ
เค เอฟ สามหนึ่งนะครับผมอ๋อพี่น้องแข้งขาไหมครับแข้งขาไงนะครับผมแข้งขาไงดี
ห้ามเป็นดาว
สวยงามนะครับพี่น้องเป็นลูกสาว เค เอฟ สามหนึ่งแม่ผสมไหมพ่อ
อันนี้พ่อกับพ่อท่านในนั่นเพราะว่า
ซื้อคนมากันเนาะ
ซื้อผลมา
ซื้อคนมากันนะครับ
เออพ่อท่านในประกัน
ว่าท่านประกันทองว่าท่านเอา หนึ่งแสนสามหมื่นบาทนะครับผม อ๋อพี่น้องเบิ่งไรหนาเบิ่ง การยกการยืนลูกสาวเพิ่นนะครับลูก เค เอฟ สามหนึ่งนี่แหละครับพี่น้องพันธุกรรมดีๆนะครับผมจาก เมืองนอกนะครับของ ที่เจเกาฟาร์มนะครับหมอตวงนะครับเพิ่นนำเขามาให้พี่น้องนะครับได้ใส่นะครับผม น้ำเชื่อก็ถือว่าบ่แพงครับพี่น้องครับถ้าเปรียบเทียบกับที่เฮาไปดึงออกจากเมืองนอกมาเลยนะครับผม นี่แหละครับพี่น้องสายพันธุกรรมดีๆเป็นหยังบ้านเฮาคืออยากเอาแต่พ่อหลอดพ่อหลอดพ่อน้ำพ่อนี่ใส่นะครับ นี่แหละครับ พันธุกรรมดีๆนะครับผมมันอยากเป็นแล้วครับพี่น้อง
วางกล้องเพิ่นบ่
หนึ่งแสนสามหมื่นบาทนะครับราคายังต่อรองได้อีกนะครับผม ลูกสาวมีใบเกิดบ่พ่อ
มีครับมี
ลูกสาวมีใบเกิดเนาะ เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับใบหลอดครบนะครับผม เอาอายุจักเดือนแล้วพ่อ เดี๋ยวบอยทำให้นะครับรายละเอียดแม่เพิ่นก็สูงนะครับพี่น้องเป็นงัวร้อยห้าสิบบวกนะครับ น่าจะลูกตัวสองยางน้ำกลนอยู่นี่นะครับเขาบ่ทันยาวปานใดนะครับ ค่อยหางจูพื้นมับนะครับผมสภาพเล็บบ่มีปัญหานะครับพี่น้องสำหรับผู้ใดสิเอาไปเลี้ยงยาวๆนะครับผม เลี้ยงยาวๆเป็นงัวงามเลยนะครับผมลูกเอาไปแต่งเขานะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นบาทนะครับผม นี่แหละครับอัปเกรดงัวงามนะครับผม เกรดงัวงามเลย โอ้คนหุ่มหลายครับนี่ครับพี่น้องครับคนหุ่มหลายนะครับผม อ๋อวันท้ายหนาๆเลยนะครับผม เนี่ยฝากเบอร์พี่น้องให้จักหน่อยได้ไหม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ห้าสี่
ห้าสี่แปด
หกห้า
แปดสี่หกห้านะครับผม เอา พอนิดนะแม่เนาะ งัวมาทางไหนแม่ของเขา เชิญชมสารคามนะครับพี่น้องงัวหอยนิดนะครับผม
ชื่นชมน้ำบ่ต้อง
เอาขอบคุณหลายๆครับแม่มันมาด้วยครับผม
สาข้ามน้ำบ่ต้อง
ตัวหัวโลนนี่ไล่ไปไหนแม่
สี่สองจ้า
สี่หมื่นสองพันเป็นงัวสาวป่ะครับ
จ้า
งัวสาวนะครับผม ได้อีกเดือนแล้วครับ เป็นงัว แดง หลังคุยหลังแดงนะครับแต่ว่าโต ลำโตครึ่งหนึ่งเป็นเป็นขาวนะครับเป็นงัวขาวบดลำ โอ้ยพี่น้องมาเบิ่งเอารถนะครับผมใบก็อธิบายยากนะครับผมให้ภาพมันบรรยายนะครับผม มันเครื่องขาวเครื่องแดงนะครับพี่น้องครับอ๋อ นี่แหละครับสิออกแดงเบิดตัวก็บ่ออกสิว่าขาวเบิดตัวก็บ่ออก ส่วนสูงประมาณร้อยสามสิบห้าบวกนะครับผมเป็นงัวหัวโล้นแต่งเขาไว้เนาะ สี่หมื่นเท่าใดก็ครับ
สี่สิบสองจ้า
สี่หมื่นสองพันบาทนะครับพ่อไปเลี้ยงนะครับพี่น้องราคาก็ยังต่อรองได้อีกนะครับ
หัวโล้นตั้งหัก
เป็นงัวหัวโล้นอนาคตไกลนะครับผม นิสัยกับคุณคุณยังเชียงนะครับผม มีตำหนิบ่ครับ
บ่จ้า
ตำหนิบ่มีเนาะ
จ้า
ลูกสาวพ่อใดมีใบเกิดบ่พี่
บ่จ้าบ่มีใบเกิด
ใบเกิดบ่มีนะครับเอา บ่ทันไปแจ้งอยู่อำเภอนะครับพี่น้อง
แม่นเพิ่นบ่ได้แจ้งไว้
ยังมีใบเกิด เอา
แจ้งมือออกบ่ได้ไปแกล้งไว้
บ่ได้ไปแจ้งอยู่อำเภอว่าซั่นแล้วว่า
ตายแกล้งเอาโลด
เอา งามๆนะครับพี่น้องส่วนสูงร้อยสามสิบห้าบวก แต่ว่าบั้นท้ายดีนะครับพี่น้องเป็นงัวท้ายเปิดดีนะครับเดี๋ยวไว้พาเบิ่งบั้นท้าย ท้ายเปิด เข่าหางดีนะครับผม เอา พี่ฝากเบอร์ติดต่อพี่น้องไว้จังหน่อยนะครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
หนึ่งสามสอง
หนึ่งสามสอง
แปดหกห้าเจ็ด
แปดหกห้าเจ็ด
นี่จะมาหากินเราบ่ทันละมัน
พี่ยังครับ
บ๊อบบี้จ้า
ป๊อปปี้เนาะ อ่าป๊อปปี้นะครับผมขอบคุณหลายๆครับมันๆนะครับผม
จ้า
อ่ะขยับเข้ามากลางตลาดมีแต่งัวงามนี่ครับพี่น้องกลางตลาด เอาสวัสดีครับพ่อ หลายวันไหนพ่อนี่ สามหมื่นหกพันบาทนะครับเป็นงัวเมียสาวนะครับผม งัวเมียสาว งัวลำตัวดีนะครับพี่น้องงัวเมียสาวบรรทายดีนะครับผม ส่วนสูงประมาณร้อยสามสิบบวกครับพี่น้องครับ สามหมื่นหกพันนะพ่อเนาะ
ครับ
สามหมื่นหกพันบาทนะครับราคาเปิดราคาห้องนะครับยังต่อรองได้อีกนะครับ
รอได้จักหน่อยอยู่ดอก
สำหรับผู้ใดสนใจนะครับอยากได้งัวเมียสาวน้อยแดงไปเลี้ยง พ่อได้ไล่ลูกสิไว้เด้อพ่อ
ลูกสิไว้ครับลูกสิไว้
มีใบเกิดบ่
มีอยู่บ้านมันบ่ได้เอามานำ
เอาบ่ได้เอามานำมาสั่นโอ้กระบาลแม่พี่น้องกระบาลเปิดดีนะครับผม เป็นงัวน้อยกระบาลเปิดดีเลยครับพี่น้องครับใบหูกลางนะครับ ใบหูบ่โกกบ่ เข้าไปในหูนะครับผม เอาลูกสาวสีไว้ว่าซั่นพอแล้วว่านะครับผม พ่อไล่ๆนะครับพี่น้อง เอาผู้ใดอยากได้ก็พอเราไปเลี้ยงนะครับผม สามหมื่นหกพันราคาก็ยังต่อรองได้อีกอยู่ใกล้ก็ส่งให้ฟรีนะครับผม เราบ่อยว่ามันเป็นตะเลี่ยงครับพี่น้องครับมันเป็นตะใหญ่เป็นหนาไหมสีมันก็ คุยหลังนี่แดงเลยครับพี่น้องครับ ปอกข้อก็เป็นงัวเรื่อยๆออกมาดังๆนิดนึงนะครับผมสำหรับผู้มักนะครับผมผู้บ่มักก็ผ่านไปก่อนนะครับ เราบ่อยวันพ่อเลี้ยงนะครับพี่น้องสามหมื่นกว่าบาทนะครับมาโทรมาต่อรองเอานะครับ พอเราอีกรถให้หลายบ่
ตาหน่อยนี่ให้นี่
เบอร์โทรนะครับพี่น้อง นี่แหละครับพี่น้องศูนย์หกสี่นะครับ ห้าสองหนึ่งนะครับ ห้าแปดหนึ่งแปดนะครับผมง้อพอหน่อยนะครับกับมาลาใสเนาะพอเนาะ พอหน่อยกับมาลาใสนะครับผู้ใดสนใจนะครับอยากได้ก็พอเราไปเลี้ยงนะครับ
ใจของบ่ซีเรียสดอกแต่ว่ามันมันเสียความรู้สึก
ขยับเข้ามานะครับพี่น้อง บ่าวเอจะเน้นงัวเลี้ยงให้พี่น้องนะครับผมหาคนอยากเบิ่งงัวผู้ ขอกราบขอประทานอภัยอีหลีนะครับพี่น้องหาลางเที่ยเพิ่นก็ยากไล่ขึ้นรถนะครับพี่น้องงัวผู้มันเป็น เพิ่นซื้อเพิ่นก็ฟ้าวไล่ฟ้าวไล่จังซี่แหมครับพี่น้องครับ นี่คือจังน้องผู้บ่าวคนนี้นะครับผมเพิ่นซื้อเพิ่นก็ฟ้าวไล่ขึ้นไล่ขึ้นเลยนะครับผมราคามันอาจจะเป็นกลางๆอยู่แล้วครับพี่น้องครับงัวผู้นะครับหลายคนหลายท่านอาจจะรู้อยู่แล้วนะครับ ช่วงนี้ขายยากเด้อครับพี่น้องงัวผู้นะครับ แม่ลูกหลายปานใดพ่อ แม่ลูกหลายปานใดพ่อ คมนี่แม่พ่อ หลายปานใดครับ
ฮะเจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบห้า
หลายปานใดเจ็ดเจ็ดหมื่นห้าพันเนาะพ่อเนาะ
เออเออเจ็ดหมื่นห้าพัน
แม่ผสมไหมพ่อ
บ่บ่บ่ท่านสม
แม่บ่ทันผสมนะครับ
เอาไปไอ้
เป็นแม่ลูก
ห้าสาม
ตัวเมียนะครับผม
ลูกมันว่าเสียน้ำเพิ่นยี่สิบเจ็ดห้าร้อย
เจ็ดหมื่น ห้าพันนะครับ
เพิ่นให้ตั้ม
สำหรับพี่น้องท่านใดสนใจอยากได้นะครับแม่โครงสร้างดีครับพี่น้องครับสูงร้อยห้าสิบบวกนะครับผม สูงร้อยห้าสิบบวกอยู่ครับพี่น้อง
มันสื่อมาเลย
เป็นงัวโครงสร้างดีนะครับ
หาสิบ
ลูกบ่น่าเกินสองตัวนะครับ
ถ้าได้เต็มที่
ลูกสาวเพิ่นลึงกระชับดีนะครับพี่น้องลึงกระชับลึงสวยนะครับสำหรับผู้ใดอยากได้งัวแม่ลูกไปเลี้ยงนะครับผม นี่แหละครับพี่น้อง ตลาดผู้ดินนะครับผม งัวงามก็หลายนะครับผม ผู้ใดสนใจอยากเข้ามาจับจ่ายซื้อขายนะครับเข้ามาได้นะครับทุกเสาร์วันอังคารกับวันศุกร์นะครับ
เอาจะได้เต็มที่
เอา เดี๋ยวไปไปขอเบอร์พ่อเราให้นะครับผม เดี๋ยวไปขอเบอร์พ่อเราให้เนาะ
มันพอมันพอซื้อเด้ ไอ้ มันพอซื้อเด้นี่ว่าคนไม่เอาน้ำกัน
งามบ่ครับพี่น้องครับ
คือว่าห้อง
สวยงามนะครับผมท้ายตัวนี้
สามพอขายก็ขายเลยขอยบ่ยุ่งเกี่ยว
เจ็ดหมื่นห้าพัน
แต่ว่าเขาให้รุดหนีหาหลายปากแล้วลูกมันน่ะ
นี่แหละครับ
เออคือว่าแม่มันทับแล้ว
ว่านั่นล่ะเราเสียวอีกจักบาทให้ให้แล้วเศร้าสอง
เออเออว่ากัน เออ
มันใจไม่ได้บาท
เอาเจ้าสู่เต็มที่เท่าไรเพราะว่าไปเก่งใจเจ้าว่า
เอา นี่แหละครับพี่น้องครับ
เอากัน
ห้าร้อยไป
เอาดิแล้วอ่ะไอ้ไปกัน
อืม เอาพี่น้องการต่อรองนี่นะครับ บรรยากาศการต่อรองนะครับอยู่ตลาดนัดโคกระบือนะครับผม
โอ้เบอร์โทรบ่ล่ะ
เอา เบอร์พ่อจำได้เนาะ ฝากเบอร์ให้พี่น้องเขาจักหน่อยนะพ่อ
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
หนึ่งแปดเก้า
หนึ่งแปดเก้า
ศูนย์เจ็ดเก้าหนึ่ง
ศูนย์เจ็ดเก้าหนึ่งนะครับพ่อยังครับ
พอพัด
พ่อพัดเนาะง่วงมาทางไหนพ่อของ
มาจากสารคาม
สารคามอำเภอใดพ่อ
อำเภอเมือง
น้ำบ่ท่วมบ่
น้ำบ่ท่วม
มาทางไหนมาทางกันทรานนี่ผมซอ
มาหนองแปน
เอามาน้องแปนนะครับของชัยโอ้ของชัยก็ว่าหนักอยู่เด้ครับ
ของใช่ บ่ได้บ่ได้เข้าไปพุ่นผ่านออกผ่านมาซื่อ
อืม มันก็บ่ค่อยมีปัญหาเนาะเฮาขี่หกล้อเนาะพ่อเนาะ
ได้ได้ได้
เฮาขี่รถใหญ่
บ่น้ำมันบกหมดแล้ว
พ่อเราขี่รถใหญ่นะครับ
มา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 
เอาขอบคุณหลายๆครับพ่อมันๆเด้อครับผมให้ได้ซื้อได้ขายนะครับเมียบ้านเมียซองได้กำไรหลายๆ
เสียไปให้
ครับครับขอบคุณหลายๆ
นะครับผม งัวเหลียงน้องจะสั่งกันเรียกพี่น้องครับงัวเหลียฟังเสียงมันห้องงัวเหลียงัวกัดอยู่ บ่อยว่ามันห้องจะสั่งนะครับบ่ค่อยอยากเอามาเลี้ยงนะครับ เพราะว่าพื้นที่เจ้าของมันก็อยู่ในหมู่บ้านนะครับผมมันบ่ได้อยู่นอกบ้าน มันห้องดังๆถูกร้องเรียนยากนะครับผม หลายปานใดพ่อแม่สาวน้อย แม่สาวน้อยหลายปานใดพ่อ เท่าใดก็ครับ บ่มีเจ้าของ สองหมื่นเจ็ดพันห้า สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยนะครับผม เป็นงัวแม่สาวน้อยนะครับ เอาแม่ตัวเข้าไป
นี่ตัวนี้กับซุ่มตัวเถิกกับ
โอ้
ตัวจ่อยๆนอนอยู่
ส่วนมากมีงัวเนื้องัวโครงเนาะง่ายเนาะ ส่วนมากไอ้เรางัวเนื้องัวโครงมากครับพี่น้อง นี่นะครับงัวถึก นะครับ งัวผูนะครับเดี๋ยวบอยไทยเบิ่ง นี่นะครับเพิ่นซื้อแล้วเพิ่นก็ไล่ขึ้นรถนี่แหละครับพี่น้องเป็นงัวรอ อันนี้เจ้านี่เพิ่นได้ซื้องัวรอนะครับผม เพิ่นซื้องัวรอ อันนี้สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยนะครับ สำหรับผู้ใดอยากได้นะครับ สำหรับผู้ใดอยากได้ เพิ่นอยากได้ไม่ขาดนะครับพี่น้องเอาอยากได้งัวสองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยนะครับไอ้ฝากเบอร์ติดต่อให้นะ มีเบอร์ติดต่อให้พี่น้องเขาบ่
โอ้เบอร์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 ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
เก้าศูนย์เก้า
เก้าศูนย์เก้า
สามเก้าห้าเก้า
สามเก้าห้าเก้านะครับพ่อหยังครับ พ่อบันงัวมาทางใดพ่อของเรา
ชื่นชมเอ่อ
เชิญชมสารคามนะครับพี่น้องสองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยนะครับเป็นงัวแดงนะครับ ราคาบ่แพงนะครับสำหรับพี่น้องท่านใดอยากได้นะครับผม เอา สุดท้ายท้ายสุดนะครับผมบ่าวเอขอขอบคุณขอบคุณพี่น้องนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ฝากกันเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวในคลิปต่อไปครับพี่น้องคลิปหน้าคลิปใหม่ยังพอกันไหมนะครับคลิปนี้บ่าวขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม